เอาอย่างใบเตยอ่ะ ใบเตยหยิบเยี่ยมแบบนี้เลยใบเตย 110 บาทจ้ะ
โอ้ยลงพุ่งอะไรกันนู้น อย่าเสียดายหน้าจังเลย รถ
ยังไง พูดมาเลย 60ไหน
อย่านอนแล้วถ้านอนให้นอนยาว แต่ถ้านอนให้นอนยาว เป็นพวกของพวกนี้ผมสั่งมาทำมันได้ขายได้ไหม
อืม
ขายเจ้า นี่ดูว่ามากอย่างนี้นะเจ้าเดียวนะ เมื่อก่อนตัวนี้ก็ไม่เต็มพวกนี้ นะ
อืม
มันก็ผมก็พยายามมาแล้วรอบสี่
ไม่หรอก
นี่ก็เห็นมาเจอนั่งไม่ได้ ขึ้นมากครับ ดีประมาณ 50-60% แล้ว
ครับ
ถ้าเทียบกับปีก่อนๆนะ ปีก่อนแต่นี้นะปี63 62นั้น วันนี้วันเดือนเมษานี่จะขายได้ก็ไม่กี่วัน แต่วันนี้สองระยะนี้หลักหมื่นขึ้นทุกวันเลย
อืม หมื่นกล่องใช่ไหมฮะหรือว่าหมื่นบาท
ไม่ละหมื่นบาท
หมื่นบาท
หลักหมื่นบาทได้ทุกวันเมื่อก่อนนี้ไม่ได้ แต่นี่หลักหมื่น20,000ก็ยังขายได้ประมาณ30,000ยังได้
อืม
ดีขึ้นมากแล้วถึง
แสดงว่านักท่องเที่ยวเดินทางมาเยอะใช่ไหมครับ
แสดง มันมีแต่ว่าไม่ถึงไม่เต็มหน่วยนะมากไปถึง 100% เรา 50% 60% ได้แล้วนะ
อืมอืม
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนในประเทศนะต่างประเทศไม่มี
อืมครับ
ต่างชาติไม่มี
แล้ว แล้วตอนนี้ราคาเค้กปรับขึ้นใช่ไหมครับ
ก็ปรับขึ้นตั้งแต่วันที่10 กุมภาพันธ์ พอปรับขึ้นมาวัตถุดิบมันก็ขึ้นลอยตัวมาอีกแล้วนะ เราก็ไม่รู้จะทำต้นทุนมาอีกนะ
อืม นี่ก็
โดยเฉพาะมาการีนแล้วก็ที่ตอนนี้ไข่แพงขึ้นราคาไม่ว่าจะไข่ขาดอีกนะ ไม่มีไข่อีก
อืม
เนี่ย
อ๋อ
ไข่ขาดตลาดปกติไม่เคยขาดไข่นะ
อื เราปรับราคาขึ้นมากล่องเท่าไหร่ฮะ
กล่องละ10 บาท
ทุก ทุกขนาดไหมครับ
กล่องเล็กที่5 บาท
กล่องเล็ก5บาท
กล่องใหญ่10 ครับ
กล่องใหญ่ 10 บาทใช่ไหม ก็คือณตอนนี้ขนมเค้กจังหวัดตรังยังได้รับการตอบรับจากประชาชนใช่ไหมครับ
เมื่อก่อนนี้ยังได้ต้อนรับดีแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังได้รับการต้อนรับดีนะ
อืม
ผู้บริโภคยังนิยมใช้เลยของขวัญของฝากจังหวัดตรังนะ ยกเว้นหมูย่างแล้วก็มาขนมเค้กเดี๋ยวนี้นะ
อืมครับ